Cancer Alien Kiwi.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alien Kiwi Channel มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Cookie Run วันพุธครับ วันนี้เข้าสู่ อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ที่หยุดไปเพราะว่าเนื่องจากพิษของไข้หวัดนั่นเองครับผม ยังไงตอนนี้ไข้หวัดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดนะครับ ยังไงทุกท่านก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ วันนี้หัวข้อของเราคือการ์ดไฮไลท์ของ บี เอส ศูนย์ สี่ ในเวอร์ชั่นของภาษาเกาหลีครับ วันนี้เราจะพูดถึงสีแดง สีเขียว แล้วก็สีเหลืองปิดท้ายกันครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นจากสีที่หนึ่งครับ สีแดง ถ้าเกิดพูดถึง บี เอส ศูนย์ สาม บี เอส ศูนย์ สาม เนี่ย สีแดงจะนับเป็นการ์ดระดับ Tier S บวกบวกบวกเลยนะครับ แต่ว่าพอเข้าสู่ชุด บี เอส ศูนย์ สี่ เนี่ย ในความคิดเห็นของผม สีแดงเกรดของมันน่าจะไปอยู่ประมาณ B ถึง B ลบเลยครับผม การ์ดไฮไลท์ใบแรกของสีแดงที่ผมตัดสินใจเลือกมาครับ เป็นการ์ดระดับ ยู อาร์ การ์ดใบนี้คือการ์ด สปิริตไฟครับ หรือว่า ทูตแห่งไฟ ถ้าเกิดภาษาไทยผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับตัวนี้ ความสามารถของเขาครับ เป็น Active One per Turn ครับ เขาจะสามารถนำ เอช พี ใบบนสุดของตัวเขาเองลง trash ครับ เพื่อเลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ คุกกี้ใบนั้นจะได้รับหนึ่ง damage เป็นการเจ็บหนึ่งยิงหนึ่งนะครับผม จากนั้นท่าโจมตีก็เป็นท่าโจมตีพอดี curve ที่เรียบง่ายมากก็คือจ่าย support สีแดงสามเพื่อทำสาม damage ครับ การ์ดใบนี้ผมตัดเกรดอยู่แค่ระดับ B เท่านั้นนะครับ ในมุมมองผมถือว่าเป็นการ์ดทางเลือกทางเลือกและทางเลือกมากๆครับผม การใช้งานดูยุ่งยาก แล้วก็การใช้งานเนี่ยถึงแม้จะทำ Extra Damage ใส่คุกกี้คู่ต่อสู้ได้ แต่ก็แลกมากับพลังชีวิตของตัวเองที่ลดลง โดยมุมมองผมเนี่ยถือว่าเป็นการ์ดที่น่าจะใช้งานยากอยู่ครับ การ์ดไฮไลท์ของสีแดงใบที่สองคือน้องฮาบาเนโรหรือว่าน่าจะเป็นชื่อพริกสักอย่างหนึ่งครับ ใบนี้โดยส่วนตัวผมคิดว่าใช้ได้เลยนะครับผม ความสามารถของน้องครับ เป็นความสามารถคือ on play ครับ ใน turn ของเรา ถ้าเกิดในสนามของเราครับ มีคุกกี้สีแดงที่เป็นเลเวลสองหรือสูงกว่าครับ ใน turn นี้คุกกี้ใบนี้จะได้ Attack บวกสองครับผม แต่ว่าท่าโจมตีของน้องเนี่ยเป็นท่าโจมตี Under Curve ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ค่อย work ขนาดนั้น ก็คือจ่าย support สีแดงสองเพื่อทำหนึ่ง damage ครับ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดน้องสามารถลงมาในสนาม และเรามีคุกกี้เลเวลสองอยู่เนี่ย น้องจะสามารถจ่ายสองเพื่อทำสาม damage ได้เป็น overcurve นิดๆครับ ก็โดยส่วนตัวถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันครับ อย่างที่เรียนว่าสีแดงชุดนี้เป็นสีแดงที่ ค่อนข้างคงคอนเซ็ปต์มาแปลกๆนิดนึงในความคิดเห็นของผม ผมเลยมองว่าการ์ดหลายๆใบของสีแดงเนี่ยเป็นการ์ดทางเลือกระดับหนึ่งเลยครับผม เข้าสู่การ์ดไฮไลท์ของสีเขียวครับ การ์ดของสีเขียวใบที่หนึ่งครับ เป็นน้อง Wind Archer หรือนักธนูแห่งสายลมที่เราคุ้นเคยกันดีแล้วในสีม่วงในอดีตจากบล็อก บี เอส ศูนย์ สอง ใช่ไหมครับ รอบนี้น้องกลับมาเป็นสีที่น้องควรจะเป็นครับ คือสีเขียว การ์ดใบนี้โดยส่วนตัวผม ผมมองว่าเป็นการ์ดที่ดีระดับต้นๆของสีเขียวหนึ่งใบเลยครับ ที่เป็นคุกกี้เลเวลสาม ความสามารถของน้องคือ on play ครับ เลือกคุกกี้หนึ่งใบใน Battle Area ของฝ่ายตรงข้ามครับนำคุกกี้ใบนั้นไปไว้ใน Support Area ฝ่ายตรงข้ามในสภาพ rest จริงๆ ทุกท่านอาจจะงงว่า เอ๊ะ มันดีหรือเปล่านะ มันเป็นการเพิ่ม Support ให้เขาด้วย จริงๆ ท่าแรกเนี่ยเป็นท่าที่เอาตรงๆว่าเอ่อผมคิดว่าไม่ได้เป็นท่าที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเป็นท่าที่แบบเผื่อเป็นทางเลือกในการใช้งานดีกว่า แต่ท่าที่ผมมองว่าดีของน้องเนี่ยคือท่าโจมตีครับ ท่าโจมตีของน้องคือใช้ support สีเขียวจำนวน สาม น้องจะทำสาม damage ครับ จากนั้นเราสามารถจ่าย support สีเขียวอีกหนึ่งเพิ่มได้ และถ้าฝ่ายเรามี support area เจ็ดใบหรือมากกว่าครับ เราจะเลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ตัวคุกกี้ตัวนั้นจะได้รับสอง damage ทันทีครับ เปรียบเสมือนกับการจ่าย สี่ เพื่อทำห้า damage นะครับ และเป็นสาม damage ปกติกับสอง damage ที่เป็น extra ก็มีโอกาสปิดคุกกี้เลเวลสามของคู่ต่อสู้ หนึ่ง ตัวได้เลย ถือว่าเป็นการโจมตีที่น่าจะแรงที่สุดของสีเขียวนะตอนนี้เลยครับ ดังนั้นเกรดของน้อง Wind Archer เนี่ยผมเลยตัดไว้ที่ S บวกครับผม ถ้ายังไงมีเนี่ยคิดว่าควรจะมีติด deck ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบ หรือจริงๆอาจจะ สอง ใบก็น่าจะดีสุดครับ และการ์ดไฮไลท์ของสีเขียวใบที่ สอง เป็นการ์ดระดับ เอส อาร์ ครับ ใบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อ Cookie Malt นะครับ เป็นการ์ดที่ถ้าเกิดจำได้เนี่ยมันเคยเป็น flip level หนึ่งที่แบบ flip แล้วจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบมาก่อนครับ ตอนนี้น้องกลับมาเป็นเวอร์ชัน เอส อาร์ ครับผม การ์ดใบนี้ในส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยคิดว่าสีเขียวเป็นการเริ่มต้นเกมที่ดีครับ เพราะว่าความสามารถของน้องบอกว่าเป็น Active once per turn ครับจ่าย support สีเขียวหนึ่งครับ ถ้าใน Support Area ของเราเนี่ยมีการ์ดสามใบหรือต่ำกว่า เราจะได้จั่วการ์ดสองใบจากกองครับ พูดง่ายๆคือเป็นการจั่วการ์ดที่ดีมากๆหนึ่งใบ ถ้าโจมตีของน้องจริงๆคิดว่าไม่ต้องซีเรียสก็ได้ครับ เพราะว่าเราเอามาจั่วอย่างเดียวอยู่แล้ว ก็คือจ่าย support สีเขียวสองทำแค่หนึ่ง damage เท่านั้นครับ ปกติแล้วเท่าที่ผมสังเกตเห็นคนเล่นเนี่ยก็คือจะเอามาเพื่อเติมมือช่วงต้นเกมครับผม ก็เลยถือว่าเป็นการ์ดที่หาของได้เร็วมากๆใบหนึ่งของสีเขียวเลยคิดว่าโอเคมากๆครับ เกรดของน้องเลยอยู่ที่ A บวกนั่นเองครับ และการ์ดไฮไลท์ใบสุดท้ายของสีเขียว นั่นคือการ์ดหินปณิธานแห่งสายลมครับ การ์ดใบนี้ในมุมมองผมผมว่าสีเขียวเนี่ยหรือว่า main เขียวทุกคนยังไงก็ควรหาติดไว้ ผมว่าควรจะมีสี่ใบเลยจะได้ซ้ำครับ เพราะว่าเป็นการ์ดทำ Extra Damage ที่จัดว่าดีมากๆ หรือดีที่สุดของสีเขียวณตอนนี้เลยครับ ความสามารถของการ์ดใบนี้ครับ จ่าย support สีเขียวจำนวน สอง จากนั้นเราสามารถ rest การ์ดสีเขียวใน support area ของเราได้สูงสุด สี่ ใบครับ เราเลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ใบ คุกกี้ตัวที่เราเลือกครับ จะได้รับ damage ตามจำนวนการ์ดสีเขียวที่เรา rest ไปด้วยวิธีนี้ครับ พูดง่ายๆคือเราสามารถทำ extra damage ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ ได้ ซึ่งโดยปกติก็แน่นอนว่าควรทำสี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าอาจจะใช้ support เยอะนิดนึงก็คือเหมือนกับแบบจ่าย support หก เขียวเพื่อทำสี่ damage ครับผม จริงๆอาจจะใกล้เคียงกับน้องเลมอนเทมที่เคยมีใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนั้นจะต้องโจมตีไปก่อนครับผม ดังนั้นการ์ดใบนี้ผมให้เป็นเกรด S บวกบวกเลยครับสำหรับการ์ดสีเขียว ยังไงถ้ามีหรือว่าท่านใดที่เล่นสีเขียวเป็น main เนี่ยก็อย่าลืมใส่ถึงสี่ใบกันนะครับ ขอปิดท้ายด้วยการ์ดสีเหลืองครับสำหรับ อี พี นี้ ถ้าเกิดบล็อก บี เอส ศูนย์ สาม การ์ดสีแดงจัดเป็น top ของ meta ใช่ไหมครับ พอเอา บี เอส ศูนย์ สาม รวมกับ บี เอส ศูนย์ สี่ ปุ๊บสีที่ขึ้นเป็น top tier ของ meta ก็คือสีเหลืองนั่นเองครับผม และการ์ดไฮไลท์ใบแรกครับ นั่นคือการ์ดคุกกี้ต้นไม้พันปี อันนี้ผมเอามาจากภาษาอังกฤษแล้วลองแปลภาษาไทยดูนะครับ เพราะว่าใน Cookie Run Kingdom ยังไม่มีน้องตัวนี้ให้เล่นครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ผมมองว่าถ้าใครเป็น main เหลืองเนี่ยขาดไม่ได้เลยครับ ความสามารถของน้องคือ on play ครับ จ่าย support สีเหลืองหนึ่ง จากนั้นจะเลือกคุกกี้สีเหลืองที่มีเลเวลสองหรือต่ำกว่าใน break area ของเราครับนำคุกกี้ใบนั้นลงสนาม จริงๆ ความสามารถคล้ายๆกับ Snake Foot ครับ แต่ว่า Snake Foot จะใช้ได้แค่เลเวลหนึ่งใช่ไหมครับ คนนี้จะใช้เลเวลสองหรือเลเวลหนึ่งเลยก็ได้ ทีนี้ท่าโจมตีของน้องก็เป็นท่าโจมตีที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ น้องบอกว่าน้องใช้ support สีเหลืองสามเพื่อทำการโจมตีสาม damage จากนั้นถ้าใน Battle Area ของเราครับมีคุกกี้สีเหลืองใบอื่นอยู่ เราจะเลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้ามอีกหนึ่งใบครับ คุกกี้ใบนั้นจะได้รับหนึ่ง damage เพิ่มทันที จริงๆ แล้วพูดง่ายๆคือถ้าใน Battle Area ของเรามีคุกกี้เต็ม สอง ตัวครับ น้องจะจ่าย support สาม เพื่อทำสี่ damage และสี่ damage นี้เป็นสามบวกหนึ่งนะครับ ซึ่งการทำให้ Battle Area เต็มเนี่ยค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าปกติแล้วการเล่นตัวนี้ใช่ไหมครับ เราจะลงคุกกี้เลเวลสองเพื่อไปยื้อเกมก่อน โดยเฉพาะคุกกี้เลเวลสองที่เป็นเลือด ห้า ที่จะมีต่อไปเป็นใบถัดๆไปนะครับ ทีนี้พอคุกกี้เลเวลสองเป็นลม เราก็จะ on play ตัวนี้มาและลากคุกกี้เลเวลสองตัวนั้นกลับมาอยู่ใน Battle Area ครับผมทำให้มีโอกาสที่ Battle Area ของเราเนี่ยจะเต็มอยู่ตลอดเวลาได้ครับ ทีนี้เกรดของน้องครับ แน่นอนครับ เป็นการ์ดเดินเกมที่ดีที่สุดของสีเหลือง ณชุดที่จะมาถึงนี้เลย เกรดของน้องเลยอยู่ที่ S บวกบวกครับ ยังไงก็ตามถ้าใครที่เป็น main เหลืองเนี่ยการ์ดใบนี้ควรหาใส่สี่ใบเต็มที่เลยครับผม เข้าสู่การ์ดไฮไลท์ของสีเหลืองใบที่สองครับ ใบนี้คือเทพอัศนีครับผม เป็นการ์ดที่เก่งมากๆอีกหนึ่งใบเช่นเดียวกันครับ ความสามารถของน้องคือ on play ครับ จ่าย support สีเหลือง สอง ถ้าฝ่ายตรงข้ามมี break area ไม่เกินเลเวลห้าครับ เราจะสามารถเลือกคุกกี้เลเวลสองหรือต่ำกว่า หนึ่ง ใบใน Battle Area ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับนำคุกกี้ใบนั้นไปยัง Break Area ฝ่ายตรงข้ามได้เลย พูดง่ายๆคือเป็นการ เอ่อจริงๆเป็นการอุ้มขึ้น Break Area เลยนะครับ ไม่ใช่อุ้มลง trash ด้วยนะครับ ก็คือเพิ่ม Break Area Level ของเขาไปด้วย ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีหนึ่งใบเลยครับ จากนั้นท่าโจมตีของน้องครับ ใช้ support สีเหลือง สาม ครับ น้องจะโจมตีแค่สอง damage แต่เราสามารถจ่าย support สีเหลือง หนึ่ง เพิ่มได้ ถ้าใน Break Area ของเรามีเลเวลสามหรือมากกว่า เราจะเลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ใบ คุกกี้ใบนั้นจะโดนอีกสอง damage ครับ แปลว่าจริงๆแล้วเหมือนกับจ่าย สี่ โจมตีสี่อะครับ เป็นการโจมตีพอดี curve ที่ไม่ได้แย่ครับผม แต่ว่าทีนี้ ทำไมความสามารถเก่งขนาดนี้ถึงอยู่แค่ระดับ S เท่านั้น จริงๆต้องบอกว่าใบนี้ครับอาจจะใช้ยากนิดนึง เพราะว่าน้องต้องใช้ on play แล้วก็ในสนามของคู่ต่อสู้ครับจะต้องมีเลเวลสองอยู่ ทำให้บางทีการลงน้องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่จำกัดนิดนึง แล้วน้องก็ไม่สามารถจริงๆน้องจะไม่ค่อยเหมาะกับการลงตัวแรกของเกมครับ เพราะว่าถ้าลงไปต่อให้อุ้มเขาได้จริงแต่ break area เรายังไม่ถึงสามเนี่ยท่าโจมตีของน้องจะเป็นท่าโจมตีที่ under curve ก็ถือว่าเบามากๆในระดับหนึ่งเลยครับผม ดังนั้นเกรดของน้องก็เลยอยู่แค่ S ครับ ใบนี้ปกติแล้วเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยจะใส่กันอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบนะครับ และการ์ดไฮไลท์ใบที่สามของสีเหลือง การ์ดใบนี้น่าจะเป็น ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดน่าจะเป็นชูโรสนะครับ เป็นคุกกี้ชูโรส คือ จริงๆความสามารถของน้องเนี่ยไม่ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ แต่ว่า สาเหตุที่เกรดของน้องดูสูงขนาดนี้เพราะว่าน้องเป็นตัวต่อ combo ที่น่าจะดีที่สุดณตอนนี้ครับผม ก็คือความสามารถของน้องเป็นท่าโจมตีอย่างเดียวครับ จะใช้ support สีเหลือง สาม น้องจะทำการโจมตีสอง damage แต่ว่าถ้าเกิดคุกกี้ใบนี้ครับมี เอช พี สอง หรือมากกว่า เราจะเลือกคุกกี้เลเวลหนึ่งของคู่ต่อสู้อีกหนึ่งตัวครับ คุกกี้ตัวนั้นจะได้รับสอง damage เพิ่มเติมด้วย ก็คือน้องจะเก่งกับการสู้กับเลเวลหนึ่งหรือในกรณีที่คู่ต่อสู้มีเลเวลหนึ่งในสนามนั่นเองครับ ทีนี้เกรดของน้องครับจะอยู่ผมให้ไว้ที่ S บวกครับ อย่างที่เรียนครับว่าน้องเมนนี้ครับน่าจะเป็นการ์ดตัวต่อ combo หรือเป็นตัว starter ที่ดีที่สุดของสีเหลืองณตอนนี้เลยครับ เพราะว่าน้องเป็นคุกกี้ที่เป็นคุกกี้เลเวลสองและมี เอช พี ถึง ห้า หน่วย ดังนั้นเกรดของน้องเลยอยู่ที่ S บวกและยังไงก็ตามครับ ใบนี้ใครที่จะเล่นสีเหลืองหรือเป็น main เหลืองผมแนะนำว่าควรใส่ทั้งหมด สี่ ใบเลยครับ และการ์ดไฮไลท์ใบถัดไปของสีเหลืองครับ เป็นการ์ด item ครับ เป็นระดับ เอส อาร์ นั่นคือปณิธานแห่งชีวิตครับผม เป็นหินปณิธานสีเหลืองครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่เรียกว่าโกงมากๆหนึ่งใบเลยดีกว่าครับ ความสามารถของเขาคือใช้ support สีเหลืองสองครับ จากนั้นเลือกคุกกี้สีเหลืองที่มีเลเวลสองหรือมากกว่าจาก Battle Area ของเราหนึ่งใบครับ ไปยัง Break Area แล้วจากนั้นให้นำคุกกี้สีเหลืองที่มีเลเวลสาม หนึ่งใบจาก Break Area ที่ไม่ใช่ใบที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เข้ามาในสนามแทน ใบนี้ครับ เกรดที่ผมให้คือการ์ดเป็นเกรดระดับ S บวกบวกเลยครับ สาเหตุที่ให้เนี่ยเนื่องจากเป็นการ์ดต่อ combo ที่ปัจจุบันตอนนี้ครับโดน limit ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดต่อ combo ที่เรียกว่าน่ากลัวมากของสีเหลืองมากๆเลยครับตอนนี้น้องโดน limit ให้ใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับในในเวอร์ชันเกาหลีหรือว่าใน patch ของเกาหลีปัจจุบัน ความสามารถของน้องเนี่ยน้องจะไปต่อ combo ยังไงได้บ้างก็คือปกติถ้าเกิดเราเป็นการยืน combo ที่ดีใช่ไหมครับเราจะยืนชูโรสก่อนพอชูโรสตายเราจะลงพันปีมาคุกกี้พันปีพันปีจะดึงชูโรสกลับแล้วพอชูโรสกับพันปีตายส่วนมากก็จะลงมอสซาเรลล่าลงไปครับเพื่อยื้อก่อนจากนั้นพอมอสซาเรลล่า เอช พี ใกล้หมดก็จะใช้ใบนี้ครับเปลี่ยนมอสซาเรลล่ากับพันปีใน break area แล้วก็เอาพันปีลากชูโรสกลับมาอีกทำให้คุกกี้สีเหลืองเนี่ยครับตายค่อนข้างยากครับหรือพูดง่ายๆคือเป็นลมค่อนข้างยากมากๆและ break area ขึ้นยากอีกต่างหากคู่ต่อสู้ต้องตีคุกกี้ที่มี เอช พี ห้า หลายครั้งมากๆครับดังนั้นทำให้การ์ดใบนี้ถ้าตอนนี้เริ่มต้นไทยยังไม่แบนก็ควรหาใส่สี่ใบครับ และการ์ดไฮไลท์ใบสุดท้ายของสีเหลืองเป็นการ์ดระดับ uncom ครับซึ่งเป็นการ์ด trap การ์ดใบนี้มีความสามารถคือใช้ support สีเหลืองสองครับเลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบใน turn นี้คุกกี้ใบนั้นพลังโจมตีจะลดหนึ่งและหลังจากนั้นเราจะเลือกคุกกี้ฝ่ายเราหนึ่งใบเพิ่มพลังชีวิตให้กับคุกกี้ตัวนั้นหนึ่งครับจริงๆถ้าเกิดเรามองแบบนับการโจมตีเดียวเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการจ่ายสองลดสอง damage นะครับเพราะว่าลบหนึ่งแล้วเพิ่ม เอช พี เราหนึ่งใช่ไหมครับแต่เราจะมีโอกาสได้ flip เพิ่มเติมด้วยครับจากการจากการที่เราฮิวมานั่นเองดังนั้นการ์ด trap ใบนี้ครับผมให้เป็นระดับ S บวกบวกเลยครับซึ่งเป็นการ์ดที่ถ้าเป็นสีเหลืองระดับสูงในการแข่งขันเนี่ยเขาจะใส่กันเต็มที่ทั้งหมดสี่ใบเลยครับและหลังจากที่ฟังการ์ดไฮไลท์ของสีเหลืองไปเรียบร้อยแล้วครับต่อจากนี้ครับผมจะลองนำเสนอรูปแบบ combo ของสีเหลืองที่จะมาในบล็อก บี เอส ศูนย์ สาม และ บี เอส ศูนย์ สี่ ตามที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นให้ดูแบบละเอียดมากขึ้นครับทีนี้ก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ครับผมจะเรียนสักนิดนึงก่อนด้วยว่างานแข่งที่ประเทศไต้หวันครับซึ่งเป็นงานแข่งเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเลยครับเป็นงานแข่งระดับแชมเปี้ยนคัพก็คือมันหาตัวแทนประเทศนะครับที่หนึ่งครับเป็น deck สีเหลืองครับผมเพราะงั้นรูปแบบ combo เนี่ยเชื่อได้เลยครับว่าอันนี้คือรูปแบบที่ดีมากๆแน่ๆและสามารถยังมีลูกเล่นที่แบบเปลี่ยนตัวได้มากกว่านี้ด้วยครับถ้าพร้อมแล้วลองมาดูกันเลยครับว่ารูปแบบ combo เป็นอย่างไร เริ่มจาก หนึ่ง ครับ step ที่ หนึ่ง จะอยู่บริเวณซ้ายมือสุดนะครับ ก่อนอื่นเลยตัว บี ที แล้วก็จุดแล้วก็ A จุดผมจะเป็นตัวย่อของ Battle Area นะครับ สิ่งที่เราเห็นครับ step ที่ หนึ่ง ถ้าเกิดเป็นการที่ดีที่สุดหรือการเปิดเกมที่ดีที่สุดของสีเหลืองครับ เราจะเริ่มด้วยคุกกี้เลเวลสองเลือดห้าครับ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้น่าจะมีประมาณ สอง ตัวครับที่เป็นทางเลือก ตัวเลือกที่ หนึ่ง ก็คือชูโรสตัวที่ผมบอกไปในการไฮไลท์นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดบังเอิญลงชูโรสไม่ได้ เขาก็จะไปลงตัวเลเวลสองเลือดห้าที่เป็นวานิลาแทนครับผม ที่สามารถจ่าย support สี่ เพื่อโจมตีสาม damage และไม่มีเอฟเฟกต์อย่างอื่นครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดดีสุดก็ควรจะเป็นชูโรสครับ ทีนี้เขาก็จะยืนชูโรสไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ทนไปเรื่อยๆค่อยๆวาง support support จากนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ชูโรสเป็นลมครับ step ที่สองครับ step นี้จะเป็น step ที่แทบจะไม่ควรพลาดเลยครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ combo ต่อเนื่อง แต่โดยส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดใครที่หลุด combo นี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปอีกหนึ่งครั้งครับ ตัวที่ สอง ที่จะลงก็คือตัวต้นไม้พันปีครับ ตัวนี้มีความสามารถในการ on play ใช่ไหมครับ แล้วก็จ่าย support สีเหลืองหนึ่งเขาจะนำคุกกี้สีเหลืองที่มีเลเวลไม่เกิน สอง ใน break area ใน break area ของเราเนี่ยขึ้นสู่ Battle Area ครับ ดังนั้นพอเขาลงสนามปุ๊บเขาก็จะลากชูโรที่เพิ่งเป็นลมเมื่อกี้ครับเข้าสู่ break area แปลว่าตอนนี้ break area ของเราก็กลับมาเป็นศูนย์ครับ พร้อมกันในสนามเนี่ยหรือว่าใน Battle Area ของเราเนี่ยครับมีคุกกี้อยู่ สอง ตัว โดยน้องต้นไม้พันปีเนี่ยก็ยังสามารถโจมตีสาม damage และบวกอีกหนึ่ง Extra Damage ได้ด้วย เพราะว่าเนื่องจากความสามารถในการโจมตีของน้องเนี่ยต้องมีเงื่อนไขคือ Battle Area เราต้องเต็มใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้ก็ครบเงื่อนไขแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะใช้น้องต้นไม้พันปีเนี่ยครับโจมตีต่อไปเรื่อยๆ ทั้งอาจจะโจมตีไปทีละหนึ่งตัว หรืออาจจะโจมตีเพื่อกระจาย damage เป็นสามบวกหนึ่งก็แล้วแต่ เพื่ออย่างนี้ครับทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งทั้งสองตัวเป็นลมครับ ทีนี้เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยครับช็อตที่สวยที่สุดหลังจากทั้งสองตัวเป็นลมเนี่ยเขามักจะต่อด้วยมอสซาเรลล่าครับก็คือตัวที่มาจาก บี เอส ศูนย์ สาม ตัวนี้มีความสามารถคือ on play ครับจ่าย support สีเหลืองหนึ่งเราจะเลือกคุกกี้ของคู่ต่อสู้ที่เป็นเลเวลหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Trash เข้าสู่ Break Area ทันทีครับ แต่ว่าเงื่อนไขผมไม่แน่ใจก็คือน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ต้องมี Break Area ไม่เกินหกด้วยนะครับถึงจะใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นการที่แบบเพิ่ม Break Area คู่ต่อสู้โดยอัตโนมัติด้วย ทีนี้น้องอาจจะดูเลือดน้อยครับคือเลือดสี่แต่ถ้าโจมตีของน้องเนี่ยเป็นชาโจมตีที่เล่นเพื่อยื้อเกมเลยครับ เพราะว่าน้องสามารถจ่าย support สามทำสาม damage และน้องจะได้เพิ่มพลังชีวิตของตัวเองอีกหนึ่งหน่วยครับผม ดังนั้นพอเป็น step ที่สามเนี่ยเราก็จะยืนยื้อด้วยน้องไปเรื่อยๆครับ จากนั้นพอ เอช พี ของน้องเริ่มต่ำเราก็จะใช้ item ครับปณิธานแห่งชีวิต หรือการ์ดสีเหลืองที่เป็นการระดับ S บวกบวกของผมนั่นเองครับ โดยการเปลี่ยนน้องกับน้องต้นไม้พันปีที่อยู่ใน break area ครับ เอาต้นไม้พันปีมาลงสนามแทน แล้วกด Text on Play ของต้นไม้พันปี เรียกชูโรสกลับมาอีกครั้งครับทำให้เมื่อกี้จาก break area ของเราที่เป็นเลเวลห้าจะเหลือแค่เลเวลสามแล้วเราก็ยังมีบอร์ดเต็มเหมือนเดิมครับผม นี่คือ combo เบื้องต้นของสีเหลืองที่จะมาในเร็วๆนี้เลยครับ นอกจากนั้นนะครับ combo เหล่านี้ยังสามารถยืดหยุ่นได้ด้วยการ์ดต่างๆครับผม อย่างเช่น step ที่สามเนี่ยบางทีถ้าเกิดในบอร์ดของคู่ต่อสู้มีคุกกี้เลเวลสองใช่ไหมครับ เราอาจจะลงเป็นเทพอัศนีก็ได้ครับ เพราะว่าจะนำคุกกี้เลเวลสองเขาตัวนั้นนะครับไปที่ break area เลย แม้แต่กระทั่งบางทีครับ ถ้าเกิดบังเอิญเราไม่มีนู่นไม่มีนี่ เราอาจจะลง Timekeeper มาเพื่อ heal เลยก็ได้ครับ จริงๆ รูปแบบของสีเหลืองตอนนี้ค่อนข้างน่ากลัวครับ แต่ว่ายังไงสีเหลืองก็จะเล่นจะเน้นเล่นไปทางยื้อเกมครับ เพราะว่าสุดท้ายอย่าลืมนะครับว่าสีเหลืองยังมีการ์ด item ที่เป็น item เด็ดที่สุด นับว่าเป็นการ์ดระดับ S บวกบวกบวกได้เลยครับ นั่นก็คือ Tropical ที่เป็น item ครับ ที่บอกว่าจ่าย support สีเหลือง สอง น้องจะทำ Extra Damage ต่อจำนวนคุกกี้เลเวลสองหรือสูงกว่าบน break area ของเรานั่นเองครับผม ดังนั้นสีเหลืองชุดนี้จะทำให้เราเลี้ยง break area ได้ง่ายขึ้น และปิดเกมได้อย่างดีขึ้นแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้สำหรับท่านใด ที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเราครับ ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไว้สำหรับติดตามในคลิปถัดๆไปที่เราจะลงนะครับผม แล้วก็ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Alien Kiwi.